กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับใน WakeUpThailand นะฮะในช่วงนี้เนี่ยมาดูประเด็นเรื่องกฎหมายคือไอ้เรื่องข้อกฎหมายเนี่ยหารร้อยหารห้าร้อยอะไรเนี่ยเถียงกันอยู่เนี่ยนะฮะแต่ไอ้เรื่องนี้สำคัญมากนะพี่ชูวัฒน์อาจารย์ศิโรจน์นะฮะคือพรบซ้อมอุ้มหายนะฮะเนื่องจากว่าตามข่าวคือบอกว่าสวหลายคนนั้นประสานเสียงในการคัดค้านข้อเสนอของกรรมาธิการสวนะฮะที่เขามีการเสนอตัดความผิดที่เข้าข่ายเป็นการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมและย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษยธรรมออกจากร่างพรบป้องกันปราบปรามซ้อมทรมานและอุ้มหายที่สสเขามีมติเห็นชอบนะฮะโดยทางกรรมาธิการสวอ้างว่าขอบเขตกว้าง
ครับ อืม
ไม่ชัดเจนจึงไม่ควรกำหนดเป็นความผิดไอ้นี่มันที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะรายละเอียด
คือไอ้ตัวกฎหมายตัวนี้มันเป็นชุดความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการซ้อมทรมานและอุ้มหายซึ่งบางทีเนี่ย
ครับ
ของการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้าข่ายนิยามทรมานก็ได้ใช่ไหม
อืม อ่า
แต่ว่ามันเข้าข่ายกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมคือมันจะมีฐานความผิดเรื่องนี้อยู่ด้วย
อืม อืม
ครับ
เขาตัดออกทั้งยวงเลย
อ๋อโดยให้ผลว่าไม่มีความชัดเจนเนี่ยนะ
ตัวนี้ ฮะ
ซึ่งซึ่ง
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปตีความมั่วอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คนที่อภิปรายคัดค้านหมายถึงว่าให้ตัดนี่นะก็เป็น
ซึ่งมันไม่ อืม
ครับทหารทหารตำรวจ
ทหารตำรวจ
อืมนะ
เพราะว่าสวอย่าลืมว่าส่วนใหญ่ประมาณเกือบสองร้อยเป็นทหารกับตำรวจเก่า
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าเป็นคนที่เคยพัวพันกับการใช้อำนาจในลักษณะนี้
ครับอืม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
นะ
นะครับมากกว่าจะเป็นคนที่เข้าใจความเดือดร้อนของประชาชน
ครับแต่นี่สวที่ค้านนี่ก็คือสวที่
ครับ สวที่เห็นด้วยกับร่างของสสก็มี
อืม
อ่า
นะฮะก็เป็นคุณเฉลิมชัยเครืองามคุณ
ครับ
คุณคำนูน
คำนวณสิทธิสมาน
ครับ
ครับ
คุณมนเทียนบุญตันซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเห็นปัญหานี้
อืม
อืม
ครับ
ในกลุ่มทหารตำรวจอยู่แหละ
ครับ
เห็นอยู่พลเรือนเนี่ยเห็นหมดแหละว่า นึกถึงผู้กำกับโจ้อะ
อ่
อืม
ใช่ไหมฮะบางทีมันอ่าถ้าเกิดว่าโอเคเขาไม่ได้เข้าถุงไม่ได้ใส่ถุงดำแต่เป็นการทำอย่างอื่นล่ะ
า อืมอืม
อืม
ใช่ไหมไม่ทรมานอ่ะแต่ให้คุณกินฉี่นี่ไม่ทรมานนะ
อืม
อืม
แต่มันย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะ
ถูก
ครับ
ถูก
เข้าใจไหมคือ
ครับ
ใช่
ประเด็นนี้มันอยู่ในกฎหมายตัวนี้ทั้งหมดเลย
อืมอืม
อืม
ร่างของสสตัวนี้เนี่ยนะฮะออกมาดีมากทุกคนโอเคหมดเลย
ครับ
อืม
แล้วรัฐบาลนี้ก็บอกว่าจะประกาศกับโลกด้วยนะ
เออ
ว่าจะผลักดันร่างกฎหมายตัวนี้ประกาศมานานแล้วแล้วก็
ครับ
อ๋อนี่รัฐบาลลั่นไว้เลยฮะ
ยืดมาเรื่อยๆลั่นไว้เพราะมันจริงๆมันเป็นภาคี
ไปไปแถลงไว้ด้วยตอนที่รัฐบาลโดนวิจารณ์เยอะเรื่องละเมิดสิทธิ์
เออนะฮะโอ้โห
ฮะ ไปสัญญากับโลกมา
จริงๆเรื่องนี้ก็ต้องชมสสรัฐบาลนะครับสสรัฐบาลพลังประชารัฐเขามีสสบางท่านที่มาจากสามจังหวัดเนี่ยคุณอดิลันเนี่ยก็มีบทบาทในการทำเรื่องนี้ค่อนข้างดี
อืม ครับนะฮะแต่ปรากฏกรรมาธิการสว
ฮะ ทีนี้มันนอกจากไอ้ตัวฐานความผิดซึ่งเป็นเรื่องใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะที่พูดง่ายๆว่ามันจะเป็นกฎหมายที่เหลือแต่เรื่องการทรมานเหลือแต่เรื่องการซ้อมถ้า
ครับ อืม ครับ
อืม
ไม่ซ้อมไม่ทรมานแต่ว่าให้คุณกินฉี่ให้คุณกินอึเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ผิด
อ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีหลายเรื่องด้วยที่ถูกตัดออกไปนะฮะในสวเนี่ยเขาพยายามเขาตัดร่างของสสออกไป
ครับ
ครับ
คือตัดนิยามนอกจากตัดนิยามไอ้เรื่องการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมแล้วยังตัดข้อบังคับให้ต้องบันทึกวิดีโอระหว่างควบคุมตัว
ใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยเหตุผลของของกลุ่มที่ตัดไม่มีความชัดเจนอะไรด้วยนะ
อืม ฮะ
ไม่มีเหตุผลในการรองรับเลยนะคือแบบเหมือนกับว่ามันมันไม่ควรจะบันทึกไง
เออเออ
ซึ่งจริงๆมัน
มันควรบันทึกไง
เออเออ
ควรบันทึกไง
ร่างกฎหมาย
มันควรจะบันทึก
เขาเขาไม่ได้ให้เหตุผลอะไรเลยฮะ
ตัวนี้เนี่ยมันบอกว่าจะต้องมีการบันทึกภาพและเสียง
อืม
ครับ
พูดจริงๆกรณีผู้กำกับโจ้เนี่ยนะ
คือเขาพูดอย่างนี้เขาพูดทำนองว่ามันจะไปละเมิดสิทธิ์ของคนที่โดนซึ่งผมว่าคนที่โดนเนี่ยอย่าให้บันทึกนะ
เออใช่ไม่กรณีผู้กำกับโจ้ชัดเจนถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดทำไงอ่ะ
ถ้าไม่มีนี่เอาผิดไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้จบเลย
ฮะแต่นี่ตั้งใจจะไม่ให้บันทึก
ถูกไหมฮะ
แต่แล้วข้ออ้างแต่มันมีตลกผมเห็นมีคนหนึ่งเขาบอกว่ามันมันจะไปละเมิดสิทธิ์ของคนที่เขาถูกถูกกระทำหรือเปล่าเอ้า
เอา เอาแล้วถ้า
ผมว่าคนที่โดนเนี่ยเขาอยากให้บันทึกนะครับ
ผมโดนซ้อมตายอย่างเงี้ย
เขากลัวกลัวคนที่โดนทรมานคนที่ถูกทรมานอาย
มันจะเป็นละเมิดสิทธิ์ผมยังไงอ่ะ เบลอหน้าเอาก็ได้ฮะถ้ามีคลิปข่าวมาสำนักข่าวเขาก็เบลอหน้าเซ็นเซอร์กันเป็นอยู่แล้วถูกป่ะ
คือผมงง
แต่ผมว่าในสุดแล้วเนี่ยมันก็มันก็เป็นปัญหาของสวชุดนี้ที่พอคุณเอาทหารตำรวจมาในสุดเขาก็มีมุมมองแบบทหารตำรวจไง
อื มใช
คือไอ้เรื่อ่งซ้อมเนี่ยคนไทยเข้าใจตรงว่าทหารตำรวจเนี่ยเขาถนัดเรื่องซ้อมอะ
ครับอืม
เจอทหารเจอตำรวจถ้าเรียกเข้าไปในที่ลับก็กูโดนแน่
มันง่ายไงซ้อม
<laughs>
เออ
เอาความจริงอ่ะคิดว่ามันง่ายได้ความจริงง่าย
ครับ
แล้วบางทีมันไม่ได้ความจริงมันได้การยัดข้อหาเพื่อปิด
ครับ
ใช่
คดีไงคือหลายคนทหารตำรวจหลายคนต้องการปิดคดีเพื่อเอาไปเป็นผลงาน
อืมอืม อืม
แล้วก็จะใช้วิธีซ้อมเพื่อให้คนเนี่ยรับสารภาพ
ครับ
คดีใหญ่ๆในประเทศไทยหลายคดีที่เป็นปริศนาจนถึงตอนนี้ก็ก็ลือกันว่าคนที่เสียชีวิตก็มาจากการซ้อมเยอะแยะไป
มาในการซ้อมเพราะอย่างคดีผู้กำกับกรณีผู้กำกับโจ้เนี่ยยังดีที่ไปเกิดในตัวสภนะ
ครับ
ถ้าไปเกิดข้างนอกเนี่ยกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆไม่มีนี่
แล้วอย่าลืมว่ากรณี
ใช่
หนักอีกอ่ะ
ผู้กำกับโจ้ตอนแรกเองก็ยังพยายามแถลงว่าไม่มีเหตุการณ์ซ้อม
เออ
น้องที่เสียชีวิตใช้ยาเสพติดจนน็อกเองช่วงแรกก็มีความพยายามปั่นประเด็นแบบนั้น
ครับ นะฮะภาพก็ออกมาระดับ
ฮะ
Full เอช
มีอีก
ดี เลยอ่ะ <laughs> ชัดเจน
เรื่องหลายเรื่องฮะหลายเรื่องสำคัญที่สวพยายามจะตัดนะฮะคือการกำหนดให้กฎหมายอื่นที่มีข้อยกเว้นความผิดของเจ้าที่รัฐเนี่ยไม่ให้นำมาใช้กับกฎหมายนี้
ฮะ ครับ อืม
ครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้มีการยกเว้นความผิดหรือเปล่านะ
อืม
ครับ
มีเรื่องของการแก้ไขเรื่องอายุความจากสี่สิบปีให้เหลือยี่สิบปี
ครับ
ครับ
พูดง่ายๆว่า ยี่สิบปีซ้อมทรมานเนี่ยเขาพยายามยืดให้เป็นสี่สิบปีไงเพื่อให้
อืม
ลักษณะความผิดแบบเนี้ยเมื่อคุณทำผิดแล้วเนี่ยมันอยู่กับคุณ
คือคนทำมันมีอำนาจเนี่ย
อืม
เออ
พอฉันคนคือมีคดีกับทหารตำรวจยังไงประชาชนก็เหนื่อยทหารเอาปืนจ่อหัวเราตบหน้าเรากระทืบเราอย่างเงี้ย
ครับ
ไปฟ้องกับทหารตำรวจยังไงเราก็เสียเปรียบเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องการให้พวกที่มีอำนาจมันหลุดจากอำนาจไปก่อนอายุความมันเลยควรจะขยายไง
อ่า
ฮะ แล้วก็มีเรื่องของตัดอำนาจพนักงานสอบสวนพนักงานฝ่ายปกครองพนักงานอัยการ
ครับ
อืม
ที่มีส่วนร่วมในการตรวจสอบเนี่ยตัดออก
อืม
อืม
ไปหมดเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือมีหลายเรื่องมากฮะที่ จะทำให้ร่างกฎหมายนี้ไม่รู้ว่ามีทำไมอ่ะ
อืม
เออนะฮะ
กลายเป็นร่างที่แบบเท่ๆไปประกาศกับโลกว่าฉันมีร่างกฎหมายแล้วแต่บังคับใช้แท้จริงไม่ได้
ครับ ครับ
ครับ
สวเจตนาคืออะไรสวที่พยายามจะตัดข้อข้อกฎหมายเรื่องพวกนี้
อืม
ไอ้คำว่าไม่ชัดเจนเนี่ย
เจตนาเขาคืออะไร
ครับผมรู้สึกว่ามันไม่มันฟังไม่ขึ้นเลยนะมันมันไม่ <laughs> เออ
เพราะนั้นนี่เป็นเรื่องที่กำลังพิจารณาถ้าสมมุติว่าเขายังยืนยันที่จะตัดนะฮะ
อืม
เรื่องนี้ก็คงต้องอาศัยสสนี่แหละ
ครับ
วีโต้กลับไป
อ่า
ครับ
ยืนยันร่างกฎหมาย
ครับ
อืม
นะฮะซึ่งตามกระบวนการถ้าสสยืนยันเอ่อในในร่างเดิมเนี่ยสวก็ไม่มีสิทธิ์ถูกไหมฮะ
แต่มันไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไงมันน้อย
อืมอืมอืม
ที่เคยเกิดก็กฎหมายประกันสังคมอย่างเงี้ย
ครับครับครับ
สวตอนนั้นเป็นทหารคว่ำกฎหมายประกันสังคมบอกว่าเป็นแล้วประเทศไทยจะเป็นคอมมิวนิสต์จริงนะปี
ฮะฮะ
ปีสองห้าสามสี่เนี่ยประเทศไทยเอ้ยสองห้าสามสามเนี่ยสวที่เป็นทหารเนี่ยบอกว่าประเทศไทยไม่ควรมีกฎหมายประกันสังคมเพราะจะเป็นคอมมิวนิสต์
อ่าอ่า ครับ อ๋อ
ซึ่งตอนนี้เราก็มีกฎหมายประกันสังคมมาสามทศวรรษเราก็ยัง
เออมัน
เราเป็นคอมมิวนิสต์กันหมดแล้ว
ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ <laughs> แล้วตอนนั้นสสก็วีโต้กลับไปแต่ว่ามันเป็นบรรยากาศที่ประชาธิปไตยมันแรงไง
ครับครับ
การวีโต้กลับไปคือการตบหน้าทหาร
โอ้แต่เหตุผลมันไม่เออมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ
ส่วนใหญ่เวลาทหารวีโต้กฎหมายอะไรในสวเป็นเหตุผลที่บ้าๆบอๆนั้นนะครับคนฟังไม่เข้าใจว่าคืออะไร
อืม นะฮะนอกจากสวบางส่วนที่มีการค้านของกรรมาธิการสวนะฮะก็มีเนี่ยองค์กรนะฮะร่วมลงชื่อเรียกร้องนะฮะหลายองค์กรด้วยกันนะฮะก็มีทั้งเนี่ยสมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชนมูลนิธิผสานวัฒนธรรมนะฮะกลุ่มด้วยใจ สมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนกลุ่มนอนไบนารีแห่งประเทศไทยคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยมูลนิธิเพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนาเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบจากกฎหมายพิเศษ
ครับ
เจ เอ เอส เอ ดี เนี่ยนะฮะแล้วก็มีเครือข่ายสิทธิมนุษยชนปัตตานี
ครับ
นะเอช เอ พี
อืม
นะฮะก็ รอติดตามนะโหแต่มันชัดเจนจริงแล้วนี่มันมันทุเรศนะพูดตรง
ครับ แล้วผมคิดว่ามันก็สะท้อนปัญหาหนึ่งด้วยคือบ้านเราเวลาจะมีสวจะชอบอ้างว่ามีสวเพื่อให้เกิดการร่างกฎหมายที่รอบคอบ
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสวเป็นเป็นตัวถ่วงความเจริญกฎหมายที่ดี
เออ
นะครับแล้วก็ทำให้กฎหมายที่ดีเป็นกฎหมายที่เลว
ครับ
ไม่ใช่เป็นการร่างกฎหมายที่รอบคอบไม่เคยเกิดขึ้นในเรื่องสวครับ
ครับ
เพราะว่าพื้นฐานเขาไม่ได้เป็นคนมีความรู้ทางกฎหมายด้วยเขาเป็นตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์ที่เป็นทหารและตำรวจนะ
คือ
โอ้แล้วสวคนนึงมีผู้ช่วยอะไรที่ปรึกษาตั้งแปดคนน่ะ
ใช่ไม่แต่ว่าคือสวชุดนี้นะฮะเป็นสวที่มีทหารและตำรวจเกินครึ่งหนึ่ง
เออ เออ
อืม
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ในสวนะฮะ ไม่จบง่ายๆคือหมายถึงว่าเขาตัดแน่เขาตัด
ครับ
อืม
แน่ๆแล้วกฎหมายตัวนี้มันไม่จบง่ายๆมันจะไปเข้าไปสู่การพิจารณาของสส
สสอีกทีหนึ่ง
ครับ
และตั้งกรรมาธิการร่วมยืดเยื้อยาวนานอาจจะไม่ทันสมัยนี้
ครับ
อืม
นะฮะอ่ะ ข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็ไปสอดคล้องกับข่าวนี้นะฮะซึ่งทาง Amnesty International ประเทศไทยและนักกิจกรรมทางการเมืองจากกลุ่มทะลุฟ้ากว่า ยี่สิบ คนนะครับเดินทางไปยื่นรายชื่อประชาชน ในประเทศไทยนะฮะที่ร่วมเรียกร้องผ่านปฏิบัติการด่วนของ Amnesty ต่อนายสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวและคืนสิทธิการประกันตัวให้แก่นักกิจกรรมทางการเมืองทุกคนที่ถูกคุมขังนี่เขาก็ไปกันที่กระทรวงยุติธรรมนะฮะ
ครับ
ที่แจ้งวัฒนะนะครับในวันนี้เลยนะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยทางผอ Amnesty International ประเทศไทยนะฮะบอกว่าตามที่สำนักเลขาธิการใหญ่ Amnesty International ณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรได้ออกปฏิบัติการด่วนเชิญชวนสมาชิกนักกิจกรรมและผู้สนับสนุนร่วมกันส่งจดหมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเอ่อว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักกิจกรรมและยกเลิกข้อกล่าวหาทั้งหมดนะฮะแล้วก็กระตุ้นให้ทางรัฐบาลไทยเนี่ยปฏิบัติตามพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศที่กำหนดให้รัฐบาลไทยต้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของประชาชนนะฮะสิทธิเสรีภาพการแสดงออกการสมาคมการชุมนุมโดยสงบลดการคุมตัวระหว่างการพิจารณาให้น้อยที่สุดนะฮะซึ่งทางการไทยมีการปราบปรามอย่างกว้างขวางต่อการชุมนุมโดยสงบครับและการอภิปรายทางออนไลน์ตั้งแต่มีการชุมนุมเรียกร้องการปฏิรูปให้เป็นประชาธิปไตยตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ก็ใช้กฎหมายที่มีเนื้อหาคลุมเครือเกี่ยวกับความมั่นคงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะฮะ วันนี้ สิบ สิงหาคมเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะ
ครับ
ที่ลานพญานาคตอนนั้นเนี่ยโอ้โหสะเทือนนะ
เออมี
ครับ
การ
ชุมนุม
ปรากฏการณ์
ใช่การชุมนุมในตอนนั้นเนี่ย
รุ้งขึ้นเวทีปีหกสามเบญจาอาปันขึ้นเวทีปีหกสี่
ใช่ไหมคุณเพนกวินได้ไหมตอนตอนปีหกสามมี
เพนกวินขึ้นมาปีหกสาม
ไม่
ปีหก
แต่ไม่
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
สามไม่ได้
ได้ขึ้น
ขึ้นเป็นรุ้งอ่าน
ขึ้นนะคุณรุ้ง
อานนท์ขึ้นเอออานนท์ขึ้นรุ้งขึ้น
ประกาศข้อเรียกร้องสิบข้อเรียกร้อง จริงๆก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์นี้ยังมีปรากฏการณ์แฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว
อ่าใช่
เออ
แต่ว่าเป็นการ
ใช่ ที่ราชดำเนินครับ
อภิปรายปราศัย
ครับ
ครับ
พูดถึงความคิดความฝันของสังคมไทยใช่ไหมแต่ว่า
อืมอืม
ครับ
สิบสิงหาเป็นรูปธรรมข้อเรียกร้องของการปฏิรูป
ครับ
ครับ
ใช่
เรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบัน
แล้ววันนี้ก็มีชุมนุมใหญ่
ชุมนุมใหญ่
นะครับที่ธรรมศาสตร์ซึ่งก็ต้องจับตามอง
เขาน่าจะนัดกันตอนช่วงประมาณเย็นๆนี้ไหม
ใช่ใช่เย็นๆไลฟ์เอ่อ
นะฮะ
Voice เนี่ยไม่แน่ใจจะมีการไลฟ์หรือเปล่าเมื่อวานผมถาม ซี อี โอ ของ Voice ที วี ซี อี โอ โชคเนี่ยเขาบอกว่าจะมีการไปไลฟ์นะครับ
ผมนึกถึงอีกคนนึงตอนนี้บอก
อ๋อ
ซี อีโอ
คนนั้นคนนั้นเป็นคนคอยวีโต้ตอนจบ <laughs> แต่คนเคาะคนแรกคือ ซี อี โอ โชคนะครับซึ่ง
ครับ
ซี อี โอ โชคเนี่ยผมถาม ซี อี โอ โชคเมื่อคืนตอนห้าทุ่มเนี่ย ซี อี โอ โชคบอกว่าน่าจะไลฟ์
น่าจะไปไลฟ์นะครับก็รอติดตามในทุกรายการของทาง Voice ที วี
ครับ
ครับวันนี้เขาจะลุ้นกันว่ามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่ารุ้งจะขึ้นหรือเปล่า
นะฮะ
เฮ้ยลุงขึ้นไม่ได้กฎหมายมันห้าม
เพนกวินจะขึ้นหรือเปล่า
ใช่ไหมมีมีกำไรอีเอ็ม
ใช่ในตามข่าวก็บอกว่ามีการ
อะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
เออ
แยบแยบปล่อยๆแต่จริงๆกฎหมายห้ามนะฮะเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันไปดู
ยกแต่ว่าถ้าลุงขึ้นลุงขึ้นไปร้องเพลงได้ไหม
แต่เอาจริงผมว่าคนส่วนใหญ่เชียร์ว่าอยากขึ้นเลยนะว่า เห็นใจน้อง
คือเขาห้ามทำกิจกรรมในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าลุงไม่ปราศัยลุงไปร้องเพลงได้ไหม
ขึ้นไปโชว์ตัวก็พอแล้วมีความหมายแล้ว
ถ้าลุงไปเดินแบบ
อืม
ไม่รู้แล้วแต่ตีความของศาลเนี่ย
เออเพราะไม่แต่ว่าการห้ามคือห้ามกิจกรรมแบบเดียวกันก็คือห้ามปราศัยไม่ได้ห้ามขึ้นเวทีนี่
เอ
ไม่งั้นสมมติเขาเขาไปงานวันเกิดเพื่อนเขาแล้วขึ้นเวทีเขาโดนจับเหรอ
อ ก็อยู่ที่การตีความของศาลซึ่งนะฮะ
ไม่รู้ไง สมมติลุงไปกินส้มตำโชว์
ก็
ไปไปร่วม
อุ้มแมวโชว์
แต่แต่ผมพูดจริงๆว่าคนคนคนเป็นห่วงเยอะนะ
งาน จริงๆมันก็
อ่าใช่
จริงๆแล้วรู้สึกว่าที่ทำมาคุณูปการต่อสังคม
ใช่คือเขายัง
พอแล้วคือ
ไทยมันเยอะมากแล้ว
เออเขายัง
คือ
ล่ะตอนนี้
ไม่ได้เขาไม่ได้ผิด
พรุ่งนี้ไม่ต้องมั่นแล้ว
ไม่ต้อง
อะไร
เออเออ
แล้ว
เขายังไม่ได้ผิด
พอแล้ว
พักผ่อน
ที่สำคัญคือยังไม่ได้ผิดเงื่อนไขที่ควบคุมเขาเนี่ยไม่ได้เป็นบนฐานของความผิดที่เขามี
ครับ
ครับ
ใช่ใช่
ฮะ
อืมนะฮะ
ใช่
เอ่อเพิ่มเติมข่าวเมื่อสักครู่สักนิดนึงนะฮะกรณีแอมเนสตี้นะครับข้อเรียกร้องสามข้อหลักๆนะฮะคือหนึ่งคือการปล่อยตัวยกเลิกข้อกล่าวหาให้ยกเลิกเงื่อนไขประกันตัวที่เข้มงวดเกินกว่าเหตุสองคือในระหว่างรอปล่อยตัวบุคคลที่ตกเป็นเป้าหมายเพียงเพราะการใช้สิทธิ์ของตนเองโดยสงบให้การประกันประกันว่าบุคคลเหล่านั้นสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างเหมาะสมนะฮะแล้วก็แจ้งต่อเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติตามพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศของไทยรวมทั้งสิทธิที่จะได้รับการประกันตัวสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกการสมาคมและการชุมนุมโดยสงบด้วย
ครับ
นะครับ
พวกแนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับเขาก็บอกว่าเขาจะมีไลฟ์ทางเพจของเขาด้วยนะครับใครที่อยากดูที่แน่ๆเนี่ยก็มาดูไลฟ์ได้ทางเพจสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็เพจของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับมีการประชาสัมพันธ์
ครับ อืม ครับ ชุมนุมอ่า ครับ
เส้นทางเดินทางนะครับแล้วก็เหตุผลที่คนควรจะมาม็อบข้อหนึ่งคือครบรอบสองปีชุมนุมสิบสิงหา
ครับ
หกสามข้อสองเป็นการชุมนุมในมหาวิทยาลัยครั้งใหญ่ที่สุดหลังปีหกสาม ข้อสามบอกว่าประเด็นปราศัยดุเดือด <laughs> มีทั้งประเด็นภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย
ว่าจริง ครับ ต้องใช้ว่าไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ครับข้อสี่คือทีมงานทุ่มแรงกายและแรงใจเต็มที่
ฮะ
แล้วข้อข้อห้าคือมาร่วมดูว่าทำไมประชาธิปไตยต้องไปต่อ
ครับ
นะครับก็รถเมล์นะครับสายเออมีการบอกสายรถเมล์ด้วยนะฮะ
นะฮะ ครับ
ห้าหนึ่งศูนย์ป่ะฮะไม่แน่ใจนะฮะโหทำมาเล็กมากเลย ไปไปหากันเองใน
ที่
อ่า
เพจแนวร่วม
ที่ธรรมศาสตร์
อ่าดู
ธรรมศาสตร์แล้วกันเออไปหาใช่ครับแนว
รังสิตเหรอฮะ
ธรรมศาสตร์
ร่วมธรรมศาสตร์
สาย
รังสิตที่
รังสิต
ยี่สิบเก้ายังวิ่งอยู่นะ
สายยี่สิบเก้ายังวิ่งอยู่แล้วก็
อ่าใช่ปอยี่สิบเก้านะแล้วก็รถ
ห้าหนึ่งศูนย์
อ่าโอเคแต่นี้จำนวนรถเมล์จะเดี๋ยวนี้เขาขสมกผมไม่ได้ตามเลยว่าขสมกกลับมาปรับเรื่องของจำนวนรถอะไร
ห้าหนึ่งศูนย์ น่าจะยังนะฮะข้างหน้าก็ยังน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เพิ่มเที่ยววิ่งอะไรยังไม่รู้ ก็ยังน้อยอยู่ใช่ไหมฮะเออก็ลองวางแผนมีรถตู้มีอะไรไปด้วยนะธรรมศาสตร์รังสิตนี่ที่ลานพญานาคนะ
ใช่ครับ ใช่ครับลานพญานาคครับ
ครับลานพญานาคที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะฮะที่เดียวกับเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ เอ่อทนายอานนท์ครับที่เกริ่นไว้เมื่อเบรกที่แล้วเตรียมฟ้องรัฐบาลนะฮะหลังถูกสปายแวร์ล้วงข้อมูลไม่เชื่อว่านายกรัฐมนตรีนั้นไม่รู้จักสปายแวร์นะฮะโดยทางทนายอานนท์นำพานะครับทนายความสิทธิมนุษยชน แล้วก็เป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ขึ้นปราศรัยทางการเมืองนะฮะในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาทนายอานนท์ยืนยันว่าตัวเองถูกสปายแวร์ล้วงข้อมูลจริงทั้งหมดห้าครั้งครับตั้งแต่ปีหกสาม แต่เพิ่งทราบหลังออกจากเรือนจำนะฮะเอาโทรศัพท์มือถือไปตรวจส่งต่อไปที่ประเทศแคนาดาผ่านทางไอลอฮะโดยมั่นใจในหลักฐานว่าการกระทำดังกล่าวทำโดยภาครัฐแน่นอนเนื่องจากโปรแกรมนี้บริษัทผู้ขายจะขายตรงกับทางภาครัฐเท่านั้นประชาชนทั่วไปไม่สามารถซื้อได้นะฮะเอกชนก็ซื้อไม่ได้ทั้งนั้นมีแค่รัฐอย่างเดียวซึ่งทางทางทนายอานนท์เนี่ยพร้อมผู้เสียหายทั้งหมดเตรียมรวบรวมหลักฐานฟ้องรัฐบาลนะฮะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเนื่องจากเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอย่างร้ายแรงแล้วก็ย้ำว่าไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์นั้นจะไม่รู้จัก นะฮะเพราะพูดช้าเชื่อถือไม่ได้แล้วก็เรียกร้องให้ภาครัฐออกมาพูดความจริงสักทีชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยความโปร่งใส นะครับคือดูจากรายชื่อที่ออกมานะอาจงอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะเอามาดูเรื่องม็อบแหละพูดจริง
ครับ
ครับ
จะมาส่องเรื่องม็อบ
อืม
ใช่ใช่ก็โดนไปสามสิบคนฮะคุณอานนท์ก็ต้องเป็นแนวหน้านี่แหละครับในการ
อะนะฮะ อืม
อืม
ฟ้อง
ครับ
ฮะ
นะฮะอ่ะ ทางเรือดำน้ำหน่อยนะฮะไอ้ข่าวนี้ <laughs> ข่าวนี้นี่คือ
ข่าวนี้เสื่อมจริงๆเอออันนี้อันนี้ทุเรศจริง
เรียกว่าทู่ซียาวอะนะฮะเรือดำน้ำ ครับไม่มีเครื่องยนต์ตอนแรกใช่ไหมเนื่องจากเยอรมันไม่ขายให้จีนนะฮะล่าสุดนั้น
ๆครับ จะเอาเครื่องยนต์จีนด้วยละ
เครื่องจีนก็ได้
ครับยืดเวลานะฮะ
เสื่อมจริง
นะโฆษกกองทัพเรือนะฮะแถลงนะฮะ <laughs> โดยทางเสนาธิการทหารเรือนะครับพลเรือเอกเถลิงศักดิ์สิริสวัสดิ์ประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการเรือดำน้ำ กล่าวถึงข้อสรุปนะฮะหลังจากครบกำหนดที่จีนนั้นยังไม่สามารถจัดหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำทดแทน คือ เอ็ม ที ยู สามเก้าหก นี่คือของเยอรมันนะฮะอ่าขอยืนยันว่าตอนนี้กองทัพเรือยังไม่ได้ยกเลิกโครงการจัดซื้อนะฮะเพราะเป็นยุทธศาสตร์ชาติที่สำคัญนะฮะสองคือยังไม่ได้ยกเลิกสัญญานะแต่จะแก้ไขสัญญาไหมยังตอบไม่ได้ซึ่งยังยืนยันตามสัญญาเดิมก็คือต้องเป็นเครื่องยนต์ของเยอรมันใช่ไหมฮะ
ๆเออ ครับ
ขณะที่ทางโฆษกกองทัพเรือฮะพลเรือโทปกครองนะฮะมนทาพลินนะฮะบอกว่าขณะนี้กำลังสรุปข้อมูลโดยทางจีนส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคเครื่องยนต์ ซี เอช ดี หกสองศูนย์ ฮะที่มีการปรับปรุงและพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อติดตั้งแทนของเยอรมัน เอ็ม ที ยู สามเก้าหก เนี่ยนะฮะ
อ่า
ซึ่งเสนาธิการทหารเรือได้พิจารณาร่วมกับกรมอู่ทหารเรือแล้วว่าน่าจะมีประโยชน์ ก็จะนำไปดูรายละเอียดอีกครั้งเรื่องสเปคและคุณสมบัตินะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะว่าเทียบเท่าหรือดีกว่าเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู ของเยอรมันไหม <laughs> ซึ่งการพิจารณาจะรู้ผลในวันที่ สิบห้า กันยายน นะครับซึ่งทางพลเรือโทปกครองนะฮะโฆษกกองทัพเรือบอกว่าในกรณีที่พิจารณาแล้วเห็นว่าสเปคเครื่องยนต์ที่จีนส่งมาใหม่
ดี
ดีกองทัพเรือก็จะให้จีนส่งไอตัวเครื่องยนต์มาทดสอบก่อน
อืม
แต่ถ้าตอนที่มาทดสอบแล้วผ่านขั้นตอนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องแก้ไขสัญญาเดิมแล้วเนื่องจากเดิมเนี่ยเขียนเอาไว้ว่ากรณีที่ไม่สามารถดำเนินการหาส่วนใดส่วนหนึ่งได้
ครับ
ก็สามารถหาอุปกรณ์ที่ดีกว่าหรือเทียบเท่ามาทดแทนได้
นี่พูดเหมือนเป็นตัวแทนของบริษัทจีนเลยนะ
ครับครับ
คือคืออยากถามนายพลพวกที่จะซื้อเรือดำน้ำว่าเอ๊ะถ้าคุณไปซื้อรถยนต์
ครับ
จีน
อืม
นะครับแต่บอกว่าจะมีเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เยอรมัน
เออ
แล้วถึงเวลารถยนต์จีนไม่มีเครื่องยนต์เยอรมันให้เนี่ยพวกนายพลพวกนี้จะยอมไหมเอาเอาเครื่องยนต์จีนมาแทน
เออเออ
แล้วก็บอกว่าถึงเป็นเครื่องยนต์จีนก็ดีกว่าเครื่องยนต์เยอรมันเว้ย
ครับ
มัน
นะฮะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นตอนการทดสอบนะฮะอันนี้อาจจะโดนด่า
มัน ถ้า ถ้าเป็นของเราเองเราซื้อแบบนี้เราจะยอมแบบนี้กันไหมคือคือคนขายของบอกว่าจะเอาเครื่องยนต์เยอรมันมาให้เราแล้วคนขายของมันต้มเรามันมีเครื่องยนต์เยอรมันมาให้เรา
<laughs> ด่าเลย ครับ ครับ
ถ้าเป็นของของเราเองเราคงบอกว่าเออมึงต้มกูอย่างเงี้ยกูไม่ซื้อมึงแล้ว
เออ
แต่พอเป็น
ใจดีจังเลยเนาะ
พอพอเป็นเงินของประเทศอ๋อมึงต้มกูไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเครื่องยนต์จีนมาแทนเดี๋ยวกูดูก่อนว่าเครื่องยนต์จีนดีไหม
เออ
ทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนมีรถถ้าซื้อรถตัวเองยอมไหมไอ้คนขายของที่เป็นเป็นแบบเนี้ย
โอ้ยผมคงคงต้องตำหนิเซลล์อะนะฮะแล้วคงไม่ยอมซื้ออยู่แล้วนะฮะ
คือแบบ
คือ
นี่มันขายแบบต้มตุ๋นแล้วอะครับ
ผมก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ตัวเองถูกไหม
เออ
นะฮะกองทัพเรือก็น่าจะปกป้องผลประโยชน์ชาตินะนะฮะภาษีประชาชนด้วย
คือ รถ รถควบคุมสั่งการที่คุณเสนอเป็นเบนซ์เนี่ยนะฮะ
อืม
เป็นเบนซ์เป็นรถเยอรมันเนี่ย
ครับ
ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์จีนนะเอาไหมล่ะ
อืมอืม
คุณอาจจะเอาก็ได้นะถ้าเป็นเครื่องยนต์แต่ว่านี่เรือดำน้ำนะฮะ
เออ ใช่ใช่
เรือดำน้ำเนี่ยต่อให้เป็นของรัสเซียที่ดีๆอย่างไรขอให้เป็นของอเมริกาดีๆยังไงเนี่ย ดำลงไปไม่ขึ้นมากี่รายแล้วนะฮะ
ไม่แต่ผมว่าตอนนี้ประเด็นคืออย่าอย่าไม่ต้องไปเถียงเขาเรื่องไอ้เครื่องยนต์คือประเด็นก็คือคนขายของมันไม่ทำตามสัญญา
ใช่
ธรรมชาติของคนซื้อคนขายถ้าคนขายไม่ทำตามสัญญาเนี่ยก็ต้องยกเลิก
ยกเลิกสัญญาไป
ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยคนขายไม่ทำตามสัญญาเอาเครื่องยนต์ที่อื่นมาแทนก็ได้
อ่าก็ได้ก็ได้หยวนหยวน
มันไม่ได้ไงคือคือถ้าเป็นเงินคุณเองคุณก็ไม่ยอมใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเป็นเงินของประเทศคุณก็ต้องไม่ยอม
เออนี่ภาษีประชาชนนะย้ำอีกที
ไม่แต่ว่าพลเรือโทปกครองเขาบอกว่าในสัญญาเดิมเนี่ยเขียนไว้ว่ากรณีที่ไม่สามารถดำเนินการหาส่วนใดส่วนหนึ่งได้ก็สามารถหาอุปกรณ์ที่ดีกว่าหรือเท่ามาทดแทน
อืม อืม
ปัญหาคือสัญญาเนี่ยนะฮะเขียนเปิดช่องเหลือเกินนะ
ใช่
อืม แล้วแล้วเรื่องนี้ไม่เคยบอกคนไทยมาก่อนด้วยนะ ใช่ไหมเราไม่เคยรู้มีข้อข้อตกลงแบบนี้
เออ คือตรงนี้
ที่เปิดช่องให้จีนเนี่ยเบี้ยวเครื่องยนต์เยอรมันได้แล้วผมเชื่อว่าถ้าคนไทยรู้คนไทยยิ่งไม่ยอม
ใช่
ผลมันคืออะไรรู้ไหมฮะผลมันก็คือว่าคุณมีเรือดำน้ำมาที่เป็นเครื่องยนต์จีนนะ
ครับ
คุณก็ไม่มีความมั่นใจที่จะดำลงไป
ครับ
คุณก็จะใช้งานมันน้อยคุณก็จะฝึกฝนมันน้อย
อ่า ครับ
ใช่ไหมมันย่อมไม่มีความมั่นใจเทียบเท่าเครื่องยนต์เยอรมันอยู่แล้วเพราะนั้นซื้อมาก็เหลวเป๋วฮะจอดแช่
ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
เอ่อจอดเอาจอดไว้บนบนบนผิวน้ำนี่แหละแล้วก็ให้เรือ
ไม่แต่ มัน แต่มันตาม
ให้เด็กไปดูวันเด็ก
ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยพี่
ยุทธศาสตร์ชาติแปลว่าซื้อทิ้งขว้างได้เหรอ
ไม่ ผม
เออ
ผมว่าเรื่องนี้กองทัพเรือควรจะต้องถอยเพราะว่าไม่งั้นกระแสจะโจมตีรุนแรงเพราะว่า
อู้แต่ถ้ามาขนาดนี้นะอาจารย์ผมว่า
ผมผมว่าต้องถอยคือถ้าไม่ถอยเนี่ยผมว่าประชาชนน่าจะไม่ยอมคราวนี้มันน่าเกลียดแล้วไงคือจีนเบี้ยว
อืม
จีนเบี้ยวประเทศไทย
ครับ
จีนเบี้ยวเงินคนไทย
ครับ
จีนหลอกคนไทย
ครับ
แล้วกองทัพเรือซึ่งอยู่บนผลเอ่อเงินของคนไทยเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
อืม
จีนเบี้ยวได้ถ้าเอาเครื่องยนต์จีนมาแทน
ครับ
ผมว่าอย่างนี้เนี่ยมันน่าเกลียดเกินไป
โดยอ้างข้อกฎหมายที่เปิดช่องอีก
ไม่ได้หรอกครับสัญญาอย่างนี้ถ้าเขียนสัญญาอย่างนี้จริงแปลว่าการเขียนสัญญาจงใจแบบทำผิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะ
ครับครับอืม
มันสัญญาเอกชนยังไม่ทำขนาดนี้เลยครับตกลงให้เครื่องเยอรมันแต่ถ้าหาเครื่องเยอรมันไม่ได้เอาเครื่องอื่นแทนได้
ครับ
อย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องเขียนว่าเครื่องเยอรมันตั้งแต่ต้น
ครับ
คุณไปเอาเครื่องยนต์เวียดนามเครื่องยนต์อะไรมาแทนก็ได้เครื่องยนต์บังคลาเทศก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าคุณเลือกเครื่องยนต์เยอรมันแปลว่ามันมีประสิทธิภาพที่ดีถูกไหมเออ
มันก็ต้องจบที่คำว่าเครื่องยนต์เยอรมันไม่ใช่บอกว่าเครื่องยนต์เยอรมันไม่ได้ก็เอาเครื่องยนต์อื่นมาแทนได้นะจ๊ะ
ครับ
จะเขียนอย่างนี้ได้ยังไงครับ
นะ ครับนะฮะอ้าวเสียดายหมดเวลาแล้วฮะวันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามนะฮะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ศิโรตม์ต่อในรายการตาสว่างนะฮะทั้งหมดคือ
เออแล้วประชาสัมพันธ์โอวิสัญจรนิดนึงกายช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย
Wake Up วันนี้ อ่ะ ครับเอ่อวันเสาร์อาทิตย์นี้นะฮะ Overview สัญจรเราจะไปกันที่จังหวัดพิจิตรในวันเสาร์
ครับ
และวันอาทิตย์ที่จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
เสาร์เนี่ยที่สวนสาธารณะบึงสีไฟนะฮะที่พิจิตรวันอาทิตย์นี้ที่พิษณุโลกนี้
ครับ เออสวนชมน่าน
ที่สวนชมด้านนะฮะก็ไปเจอกับทางอาจารย์ศิโรตม์แล้วผมไปด้วยในครั้งนี้นะฮะใน
ครับ ครับ
Overview สัญจรแล้วก็มีช่วงหลังก็คือเป็น Hear Your Voice นะก็จะไปพูดคุยกันกับทางรายการ
ใช่แล้วก็ สินค้าของ Voice ที่มีการลดราคากระหน่ำเนี่ยก็จะไปที่นั่นด้วยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปซื้อของ Voice ก็ไปได้เลย
ครับ
นะครับไม่ต้องเสียค่าส่งอะไร
ครับ
สบายเลยคราวนี้
นะฮะก็ไปเจอกันได้นะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะติดตามอาจารย์ศิโรตม์ต่อในตาสว่างนะผมกับคุณชูวัฒน์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ